สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้มาพบกับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีที่จะมามอบความรู้และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศาลปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตามที่เราเคยได้ออกรายการไปนะคะได้มีการจัดรายการและได้มีการประชาสัมพันธ์ถึงการดำเนินงานของสำนักงานศาลปกครองเกี่ยวกับโครงการออกพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองนะคะและสิทธิการเข้าถึงกระบวนการพิจารณาของศาลปกครองค่ะศาลปกครองของเรามีเขตอำนาจครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดราชบุรีค่ะ แต่เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 ค่ะ ทำให้เกิดอุปสรรคขัดข้องในการดำเนินงานของสำนักงานศาลปกครองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำนักงานศาลปกครองของเราก็ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญ ของการเผยแพร่ความรู้ค่ะ และวิธีพิจารณาคดีปกครองนะคะ ให้แก่หน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐ และประชาชนค่ะ และในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านฉัตรชัยนิติภักดิ์อธิบดีศาลปกครองเพชรบุรีค่ะ ได้กรุณามาพูดคุยในวันนี้เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีคุณนุชสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะท่าน หนูอยากจะขอเรียนสอบถามท่านนะคะว่าศาลปกครอง
ครับ
หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะท่าน มีลักษณะอย่างไรตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้คะ
อ๋อครับก็ประชาชนส่วนใหญ่ ก็รู้จักศาลปกครองกันแล้วเพราะว่าตั้งมาตั้งแต่ปี 2543 นะครับ
ค่ะ
ก็ จะ 20 ปีเนี่ยแล้วนะครับแต่ว่าคำถามของหนูก็คือว่า ศาลปกครองเนี่ย เป็นองค์กรอย่างไรใช่ไหมก็ศาลปกครองก็
ใช่ค่ะ
เป็นองค์กรศาลที่ใช้อำนาจ ตุลาการในการพิจารณาพิพากษาคดีเหมือนกับศาลยุติธรรมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาแยกมาเป็นศาลคู่ระบบศาลคู่ศาลยุติธรรมเนี่ยเดิมก็พิจารณาพิพากษาคดีทุกอย่างทุกทั้งปวงอ่ะนะคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครองคดีอะไรก็แล้วแต่คือมีศาลเดียว
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเมื่อมีรัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับก็ให้แยกมาเป็นระบบสอง
2540
ศาลคู่นะครับ
ค่ะ
ก็ให้มีตั้งศาลปกครองขึ้นมา
ก็คือทั้งศาลยุติธรรมและศาลปกครองคู่กันค่ะ
มีศาลปกครองครับศาลยุติธรรมก็ จะพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งคดีอาญาและก็คดีทั้งปวง
ค่ะ ค่ะ
ที่ ไม่อยู่ในอำนาจของศาลอื่นนะครับแต่ศาลปกครองเนี่ยมีอำนาจเฉพาะนะฮะพิจารณาพิพากษาคดีปกครองเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็นะฮะลักษณะทีนี้ปัญหาว่าคดีปกครองคือคดีประเภทไหนอย่างไรก็คือคดีพิพาทระหว่างเอกชนกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะในฐานะรัฐเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าเอกชนนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการดำเนินกิจการทางปกครองต่างๆนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐใช้อำนาจตามกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับก็
ค่ะ
ถ้าเป็นคดีลักษณะนี้ก็เป็นคดีปกครองนะครับ
ปกครองที่สามารถมาฟ้องที่ศาลปกครองได้เลยอ๋อ
มาฟ้องที่ศาลปกครองได้ นะครับ
ค่ะค่ะแล้วทีนี้ศาลปกครอง
แต่ว่าจะเรียนว่า
ค่ะ
ทั้งศาลยุติธรรมและศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ
ต่างก็เป็นองค์กรที่ใช้อำนาจตุลาการ ในการพิจารณาพิพากษาคดีไม่ใช่องค์กรอิสระหลายท่านยังเข้าใจว่าศาลปกครองเหมือนกกต.ปปช.
ดำเนินกระบวน ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นไม่ใช่องค์กรอิสระแต่เป็น
ค่ะค่ะ
ศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีครับ
พิพากษาเหมือนกับศาลยุติธรรมแต่ลักษณะการฟ้อง
เหมือนกันแต่ว่าลักษ ณะคดีคนละประเภทกัน
คดีประเภทคดีคนละประเภทกันนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วศาลปกครองนะคะมีบทบาทหน้าที่หรือภารกิจสำคัญอย่างไรในการดำเนินการคะ
ภารกิจศาลปกครองก็อย่างที่เรียนว่า เราจะต้องอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้กับประชาชน นะครับอำนวยความยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ
แต่ในลักษณะศาลปกครองเป็นศาลที่จำกัดเขตอำนาจหมายความว่าเฉพาะเรื่อง ข้อพิพาททางปกครองนะก็คือการใช้อำนาจทางปกครองตามกฎหมายหรือการดำเนินกิจการทางปกครองของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีการบังคับใช้กฎหมายถ้าหากไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนใช่ไหมครับก็อาจจะนำคดีนั้นมาฟ้องต่อศาลได้นะภารกิจคือคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็สร้างบรรทัดฐานการบริหารราชการของเจ้าหน้าที่ของรัฐไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
พร้อมๆกันนะครับ
เหมือนควบคู่กันไปใช่ไหมคะ
ก็พูดกันไปครับสมมติอย่างยกตัวอย่างน้องนุช
ค่ะ ค่ะ
ถ้าประชา นายกไปยื่นคำขอ ก่อสร้างอาคารนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เจ้าพนักงาน ท้องถิ่นเนี่ยเห็นว่าการขออนุญาตเนี่ยไม่สามารถ
สร้างได้
สร้างได้ไม่สามารถออกใบอนุญาตได้เนี่ยคือการปฏิเสธก็เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ในการใช้อำนาจตามกฎหมายและไปกระทบสิทธิ์ของผู้ยื่นคำขอประชาชนอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ นำอาจจะมาฟ้องคดีต่อศาลนะครับให้เพิกถอนคำสั่งปฏิเสธของเจ้าพนักงานในลักษณะนี้ครับหรือเกี่ยวสัญญาทางปกครองนะฮะสัญญาทางปกครองไป
ค่ะ
เอกชนไปรับเหมาทำถนนนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็อาจจะมีการ เลิกสัญญานะหรือไม่ชอบก็พิพาทกันเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนะก็นำคดีมาฟ้องลักษณะนี้แต่หลักๆแล้วเนี่ยประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหายมีสิทธิ์นำคดีมาฟ้องเนี่ยศาลปกครองจะมีอำนาจพิจารณาก็คดีพิพาทเกี่ยวกับการใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับเช่นการออกกฎ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คำสั่งนะหรือการกระทำอื่นนะ
ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่หรือของหน่วยงานของรัฐนะครับ
ค่ะค่ะ
หรือเป็นคดีที่ หน่วยงานปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ค่ะ
หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าก็อาจจะฟ้องได้
ก็ประชาชนที่เดือดร้อนก็คือมายื่นฟ้องได้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
กับคำสั่งของศาล
ใช่
กับการเหมือนถ้าอย่างที่ท่านยกตัวอย่างก็คือบริษัท เหมือนคำสั่งเกี่ยวกับคำสั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ แล้วแต่ฮะอาจจะเป็นเอกชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันก็ได้นะเช่นคำสั่งปลดออกไล่ออกข้าราชการอะไรพวกนี้นะครับ
เอกชนหรือบริษัทอ๋อเป็นด้วยกันก็ได้ ค่ะ ก็คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเอกชนอย่างเดียวก็เป็น
ก็ ไม่จำเป็น
รัฐบาลเป็นหน่วยงานของรัฐอะไรก็ได้เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้นะคะ
ครับ นั่นก็รัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้ นะแต่มันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย
ต้องเป็นอำนาจทางกฎหมาย
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นละเมิดนะหรือความรับผิดอย่างอื่นนะหรือเรื่องสัญญาทางปกครองหรือตามที่กฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับ
ค่ะ ท่าน ถ้าเป็นคำสั่งเกี่ยวกับละเมิดอะค่ะอยากจะให้ท่านยกตัวอย่างว่าละเมิดนี่ละเมิดยังไงบ้างคะท่าน
ละเมิดก็ไม่ใช่เหมือนละเมิดทางแพ่งทั่วไปนะละเมิดมันเกิดจาก การใช้อำนาจตามกฎหมายหรือเมื่อเกิดจากการละเลยนะ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ก็ฟ้องได้นะครับ
ก็ฟ้องได้เหมือนกันนะคะท่าน
ใช่ครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะศาลปกครองการฟ้องคดีต่อศาลปกครองมันก็ต้องดูเงื่อนไขการฟ้องคดีด้วยนะครับว่านอกจากอยู่ในอำนาจศาลแล้วมันเป็นไปตามเงื่อนไขการฟ้องคดีหรือไม่เช่น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เดือดร้อนเสียหายหรือไม่
ค่ะ
นะครับหรือว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วหรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหมบางครั้งต้องมีการอุทธรณ์ก่อนใช่ไหมคือให้เสร็จภายในฝ่ายบริหารก่อนแล้วถึงจะมาฟ้อง
ค่ะค่ะ ก็คืออุทธรณ์ในส่วนบริหารก่อนแล้วถึงจะมาฟ้องในศาลปกครองเพชรบุรี
นะ ใช่ ถ้ากฎหมายกำหนดไว้ก็ต้องอุทธรณ์ก่อนครับครับ
ถ้ากฎหมายกำหนดไว้ใช่ไหมคะท่านเหมือนหน่วยงานไหนต้องผ่านอุทธรณ์ของหน่วยงานก่อนแล้วก็ถึงจะมาฟ้องที่ศาลปกครองเพชรบุรีได้
ใช่ ครับครับก็เงื่อนไขไม่ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนฟ้องภายในระยะเวลาเงี้ยศาลก็รับคำฟ้องแต่ฟ้องง่ายครับฟ้องศาลปกครองเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ฟ้องทางไปรษณีย์ก็ได้ฟ้องทาง
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้หรือมาที่ศาลมายื่นฟ้องก็ได้นะแล้วก็แบบฟอร์มรูปแบบก็ไม่จำเป็นนะ
โทรสาร ใช่ใช่ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ศาลปกครองน่ารักนะบริการประชาชน
ค่ะบริการแล้วก็มีช่องทางหลายหลายช่องทางนะคะให้ประชาชนได้เข้ามา
นะ ใช่ใช่ ครับ
ใช้บริการค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ท่านคะอยากจะสอบถามว่าศาลปกครองเพชรบุรีมีเขตอำนาจครอบคลุมพื้นที่ใดบ้างและทำไมถึงไม่มีศาลปกครองทุกจังหวัดค่ะ
อ๋อ คุณนุชต้องเข้าใจนะครับศาลปกครองเนี่ยไม่ใช่ศาลจังหวัดนะเอางี้ ผมจะอธิบายให้ฟัง ศาลปกครองเนี่ย มีสองชั้นนะมีศาลปกครองชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดนะแต่ศาลยุติธรรมนี่มี3ชั้น
ค่ะ ค่ะ
ศาลยุติธรรมศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ค่ะ
แต่ศาลปกครองมี2ชั้นศาลชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ค่ะค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดมีที่เดียวที่กรุงเทพมหานครนะครับและศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยนะเราต้องการบริการประชาชนนะ
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะตั้งอยู่ที่กรุงเทพที่เดียวเนี่ยคนประชาชนก็มาศาลกันลำบาก
ค่ะ
นะก็เลยไปตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆนะครับมีศาลปกครองเชียงใหม่ อุดรอุบลนะนครราชสีมานะยะลาก็มีนะครับอันนี้แต่ว่า
อืมค่ะ
หนูสังเกตดูนะศาลปกครองที่ไปตั้งไม่ใช่เป็นศาลจังหวัดนะจะไม่มีคำว่าจังหวัด
ค่ะค่ะ
เช่นศาลปกครองเพชรบุรีไม่มีคำว่าศาลจังหวัดศาลปกครองจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี ปก ก็คือตัดคำว่าจังหวัดจังหวัด
ไม่มีจังหวัดคือศาลปกครองเนี่ยไปตั้งอยู่ที่ไหนจะใช้ชื่อจังหวัดที่ตั้งเนี่ยเป็นชื่อของศาล
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เขตอำนาจของศาลเนี่ยนะเช่นศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยก็มีเขตอำนาจ
เพชรบุรีค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องมีทุกจังหวัดนะเพราะสถานะศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยก็ เทียบสถานะใกล้เคียงกับศาลอุทธรณ์ของศาล
ศาลยุติธรรม
ยุติธรรม เพราะว่าเขาก็ประชาชนเจ้าหน้าที่เขาได้รับความเป็นธรรมมาในระดับของหน่วยงานของเขามาแล้วจึงไม่จำเป็นต้องศาลชั้นศาลเหมือนกับศาลยุติธรรมนะครับมันจะทำให้คดีล่าช้าไปอีกนะครับก็ฉะนั้นเช่นศาลปกครองเพชรบุรีก็มีเขตอำนาจพื้นที่อย่างที่หนูพูดสักครู่นะ
ค่ะ ศาลชั้นศาลเป็นศาลยุติธรรมนะคะ ค่ะ
เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
นะราชบุรีสมุทรสงคราม
ราชบุรีสมุทรสงครามทั้ง
นะเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่4จังหวัดนี้ก็
ค่ะ
มาฟ้องที่ศาลปกครองเพชรบุรีได้นะถ้าเป็นคดีปกครองนะที่เกิดจากการใช้อำนาจทางปกครอง
ค่ะค่ะ
บางคนก็สงสัยเมื่อไหร่จะมา เปิดศาลปกครองที่ ประจวบคีรีขันธ์บ้างราชบุรีไม่ต้องละครับนะถ้าเหตุเกิดในพื้นที่นะแล้วก็มีภูมิลำเนาในพื้นที่
ค่ะ
ก็ฟ้องที่นี่ได้นะครับ ครับ เข้าใจนะครับ
ค่ะพอเข้าใจค่ะว่าที่ท่านอธิบายมานะคะแล้วก็แต่ในเนื่องจากปัจจุบันนะคะท่านมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยทางรัฐบาลได้ออกข้อกำหนดและกำหนดมาตรการในการควบคุมโรคทำให้เกิดอุปสรรคขัดข้องในการดำเนินงานตามแผนการของสำนักงานนะคะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยนะคะท่านมันพอมันเกิดปัญหาแล้ว มันก็มีผลกระทบต่อศาลปกครองเพชรบุรีค่ะที่เราจะไปเผยแพร่ความรู้ประชาสัมพันธ์ท่านจะมีวิธี การดำเนินงานอย่างไรหรือปรับกลยุทธ์อย่างไรบ้างคะที่ว่าเราจะไปประชาสัมพันธ์หรือให้ความรู้กับประชาชนนะคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับศาลปกครองเนี่ย นอกจากมีภารกิจในการพิจารณาพิพากษาคดีแล้วเนี่ยนะก็ยัง
ค่ะ
ของสำนักงานศาลปกครองเองเนี่ยก็ยังมีภาระหน้าที่ในการให้ความรู้นะให้ความรู้ให้ แนวปฏิบัติราชการต่างๆกับประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะนี่เป็นภารกิจนะให้โดยเฉพาะกฎหมายปกครองกฎหมายมหาชนเนี่ยครับก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
นโยบายของศาลเนี่ยอย่างท่านประธานศาลปกครองสูงสุดก็ ท่านได้ตระหนักถึงการ ให้ประชาชนได้เข้าถึง ศาลปกครองหรือกระบวนการพิจารณาทางปกครองให้มากที่สุดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพื่อจะได้ ทราบถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็เช่นกันนะ
ค่ะ
ก็ต้องมีความรู้นะมีความมั่นใจในการบังคับใช้กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ศาลปกครองก็จะพยายามที่จะให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารหรือความรู้นะครับเพราะฉะนั้นภารกิจของศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับก็มีแนวคิดว่า จะออกเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐในทั้ง
ค่ะ
4 จังหวัดนะ
ที่มีโครงการออกนอกพื้นที่ให้เผยแพร่ความรู้
ใช่โครงการศาลปกครองเพชรบุรีพบประชาชนนะครับให้
พบประชาชนนะคะ
4 จังหวัด
ค่ะ
รวมทั้งหมด 29 อำเภอนะตั้งใจจะไปทุกอำเภอ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะมีแผนไว้ว่าจะต้องไปอำเภอแต่ว่ามีโควิดเข้ามา
นะครับไปทุกอำเภอนะครับ ไม่โควิดเข้ามาไปอำเภอแรกก็อำเภอปราณบุรีไปมาแล้วนะครับก็ไปบรรยายไปให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับก็
ค่ะค่ะ
พอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาก็ ทำให้โครงการนี้ได้รับผลกระทบนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าวิธีที่ ใช้สื่อนะฮะออกอากาศหรือออก
ค่ะใช้สื่อ
ทีวีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ ลง YouTube
YouTube นี่แหละครับประชาชนก็
Facebook นะคะ
จะได้รับความรู้
ค่ะค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับก็เลยมาใช้ วิธีนี้นะครับ
ค่ะช่องนี้ใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันเพราะว่าในสถานการณ์โควิด
ครับ
2019 คือมีผลกระทบมาเป็นระยะยาวเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ศาลปกครองของเรามีกระบวนการพิจารณาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อกระบวนพิจารณาของศาลปกครองก็ แตกต่างกับศาลยุติธรรมตรงที่ว่าศาลปกครองเนี่ยจะใช้ระบบไต่สวน
ค่ะ
คือศาลปกครองเนี่ยจะแสวงหาข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
นะคือเราได้ให้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงนะครับให้ได้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ศาลปกครองเนี่ยจะไม่ผูกพัน พยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงที่นำเสนอโดยคู่กรณีนะไม่ว่าผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องแต่ศาลปกครองจะแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นได้นะไม่ว่าจะเป็นการเรียกให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยส่ง
ค่ะ ค่ะ พยานเอกสาร
เอกสารหลักฐานหรือว่า
พยานหลักฐาน
มาให้ถ้อยคำต่อศาล
ค่ะค่ะ
นะครับเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่สมบูรณ์นะครับถึงจะไปปรับข้อกฎหมายแล้ว
ค่ะค่ะ
พิพากษาอะไรต่อไปเพื่อให้เกิดความยุติธรรมที่แท้จริง
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ในคดีปกครองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเวลาฟ้องคดีเข้ามาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เราอำนวยความสะดวกนะอาจจะฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์นะหรือฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียน
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ได้นะครับ มาถึงศาลแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณาถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นคดีปกครองนะเป็นคดีพิพาทนะที่เข้าเงื่อนไขตามมาตรา
ค่ะ
9 วรรค 1นะไอ้โทษมาตรา
ค่ะ
9 เนี่ยนะ แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง2542แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นไปตามเงื่อนไขสมบูรณ์แล้วนะศาลจะมีคำสั่งรับคำฟ้องนะรับคำฟ้องเพราะฉะนั้นเมื่อรับคำฟ้องแล้ว
ค่ะ
อธิบดีจะส่งสำนวนไปให้องค์คณะนะพิจารณาพิพากษา
ค่ะ
ตุลาการหัวหน้าคณะท่านอาจจะ เป็นเจ้าของสำนวนเองหรือส่งให้ตุลาการในองค์คณะก็ได้ครับนะครับก็เริ่มกระบวนพิจารณานะครับก็อาจจะส่งสำเนาคำฟ้องไปให้ผู้ถูกฟ้องคดีนะทำคำให้การนะ
อืมค่ะ ค่ะ คำให้การ
ทำคำให้การเข้ามานะครับแล้วก็เมื่อทำคำให้การถ้าข้อเท็จจริงยังไม่เพียงพอ
คำคัดค้าน ค่ะแล้วก็ ยังเพียงพอ
นะศาลก็จะส่งให้ผู้ฟ้องคดีทำคำคัดค้านคำให้การ
ค่ะค่ะ
นะถ้ายังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ให้ผู้ถูกฟ้องคดีทำคำให้การเพิ่มเติมเข้ามา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ายังไม่สมบูรณ์เอกศาลเนี่ยจะนัดไต่สวนอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องให้ได้ข้อเท็จจริงที่แท้จริงนะ
อืม ค่ะ เราก็คือขอเอกสาร <coughs> ขอโทษนะคะคือขอเอกสารทุกอย่างที่ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์เราก็ทางศาลเราก็คือจะขอเอกสารทางคู่กรณีเข้ามา
ใช่ ครับ ก็แล้วแต่จะขอเอกสารหรือเรียกมาไต่สวนหรือศาลต้องออกไปพยานสืบอะไรต่างๆก็แล้วแต่ให้ได้ข้อเท็จจริงครบถ้วน
ค่ะค่ะเราจะไม่เชื่อทางคู่กรณี
นะครับ ครับแต่ว่าโดยหลักแล้วของศาลปกครองเนี่ยไม่ต้องไปศาลทุกนัดนะครับ
ค่ะค่ะ
มีการนั่งพิจารณาอย่างน้อยครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องเอกสาร
ค่ะ
ตอบโต้ทางเอกสารด้วยกันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าเมื่อเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ข้อเท็จจริงชัดเจนก็ จะกำหนดนะศาลจะกำหนดวันสิ้นสุดแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วก็
ค่ะ
มีการ จะนัดนั่งพิจารณาคดีเมื่อนัดนั่งพิจารณาคดีจะมีตุลาการอีกท่านหนึ่งนะเป็นตุลาการผู้แถลงคดี
ค่ะค่ะ
นะเข้ามาแต่ถ้าเขาเป็นเจ้าของสำนวนเนี่ยเขาจะท่านจะ พิพากษาคดีนี้อย่างไรมันระบบของศาลปกครองเนี่ย
ค่ะ
เป็นระบบ ถ่วงดุลนะถ่วงดุลกันระหว่างตุลาการเจ้าของสำนวนกับองค์คณะนะองค์คณะศาลต้นมี3คนนะต้องถ่วงดุลกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านอื่นจะไม่เห็นด้วยกับเจ้าของสำนวนก็ได้
ก็ได้ใช่ไหม
แล้วองค์คณะก็มีตุลาการผู้แถลงคดีอีกนะมาถ่วงดุลอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้น
ผู้แถลง มาถ่วงดุล ค่ะค่ะ
องค์คณะจะพิพากษาโดยไม่ละเอียดนี่ก็
โดยไม่เป็นธรรมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อาจ ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะมีตุลาการผู้แถลงคดีเข้ามามีความเห็นอีกเพราะฉะนั้น
ผู้แถลงด้วย
โดยหลักการเช่นนี้ จะทำให้เกิดความยุติธรรมเพราะฉะนั้นประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องมั่นใจว่าศาลปกครองเนี่ยได้พิจารณาโดยรอบคอบนะข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแล้วก็ให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
นะแต่ถ้าหากว่าศาลพิพากษาแล้วยังไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลก็ชอบที่จะอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดได้อีก
ค่ะ อ๋อ
นะระบบชัดเจน
ค่ะก็คือพอมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วถ้าเราไม่พอใจในคำพิพากษาของศาลนั้นเราก็ส่งอุทธรณ์
นะครับ ใช่ ครับ
ต่อศาล
ปกครองสูงสุดได้นะครับครับปัญหาที่พูดกันถึงว่าคดีศาลปกครองนี่ช้านะ
ของสูงสุดได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ค่ะใช่มีนโยบายยังไงบ้างคะ
ผมก็ได้ยินคือน้องนุชต้องเข้าใจว่าศาลปกครองเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณสมบัติของตุลาการที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยจะสูงเพราะนั้นการคัดเลือกแต่ละปีเนี่ยจะได้ตุลาการเนี่ยน้อยมากบางปีก็10กว่าคน
ค่ะค่ะ
นะ10 กว่าท่านบางปีก็ไม่ได้เลยก็มีหรือ1 ท่านก็มี
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัดในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองของศาลปกครองนะศาลปกครองทำงานเหนื่อยมากก็คือไต่สวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างตอนนี้ทั้งประเทศนะมีคดีค้างอยู่ ในศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยประมาณ ถ้าพี่จำไม่ผิด 14,000 นะกว่าคดี
ค่ะ เยอะ
เยอะนะแต่ตุลาการศาลชั้นต้นทั้งประเทศมี210ท่าน
เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ โอ้
210 ท่านใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอธิบดีอย่างพี่เนี่ยหรือว่าเป็นผู้บริหารนะรองอธิบดีต่างๆนี่
ต่างกัน ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อีกตั้งประมาณ20 กว่าท่าน
20
ทั้งประเทศมีศาลปกครองชั้นต้น15ศาลนะก็ ตุลาการถ้าเทียบกับความรับผิดชอบต่อคดีนะหนึ่งท่านก็รับผิดชอบ100กว่าคดี
ค่ะ 100 กว่าคน
เพราะฉะนั้นที่เหตุที่ช้าเนี่ยไม่ใช่ตุลาการไม่ทำงานท่านเหนื่อยมากนะ
ค่ะ
บางท่านก็กลับบ้านดึกอะไรเงี้ยนะเพราะระบบเป็นอย่างนี้แล้วก็ตุลาการน้อยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะ
ค่ะ
นอกจากการท่านประธานศาลปกครองก็มีแนวทางที่จะเปิดรับตุลาการเข้ามาให้มากแต่ว่าได้มันก็ เราต้องมีคุณภาพนะ
ใช่ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็มีวิธีการที่จะให้คดีเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็มีวิธีการที่ออกกฎหมายขึ้นมาเพื่อส่งเสริมให้การพิจารณาคดีเร็วขึ้นเช่น
เช่นทำอะไรบ้างคะ
ให้มีระบบการพิจารณาคดีแบบทางเลือกคือระบบไกล่เกลี่ย
ค่ะ ไก่เกลี่ยอ๋อเป็นยังไงบ้างคะท่านไก่เกลี่ย
เริ่มมี เป็นไกล่เกลี่ยก็หมายว่าคดีที่สามารถ เห็นว่า ตกลงกันได้หรืออะไรกันได้เนี่ยนะไม่ต้องรอให้ศาลพิพากษาก็คู่กรณียื่นคำขอเข้ามาแล้วก็ขอไกล่เกลี่ยนะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ ทุกคดีไหมคะที่สามารถไก่เกลี่ยได้
บางคดีที่กฎหมายกำหนดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องละเลยต่อหน้าที่นะหรือเรื่องสัญญาเรื่องละเมิดพวกนี้ครับก็สามารถไกล่เกลี่ยได้นะบางทีถ้าตกลงกันได้ก็คดีเสร็จ
ค่ะ ค่ะ ก็คือก็จบเสร็จในขั้นตอนของไก่เกลี่ยแล้วเราไม่ต้องมาดำเนินการกระบวนพิจารณา1
ไป ใช่
2 3 4 มันทำให้ลดล่นระยะเวลาทำให้คดีเสร็จเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ครับหรือบางคดี มันมีความจำเป็นใช่ไหมในการที่จะได้ทราบคำพิพากษาโดยเร็วอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะค่ะ
เช่นเหลือ
เหมือนถ้าเขาเดือดร้อน
เดือดร้อนมากอะไรมากไหมเขาจะมารื้ออาคารรื้อพวกนี้ไปแล้วใช่ไหมหรือใกล้จะเกษียณแล้วเนี่ยใช่ไหมไล่ออกปลดออกใกล้เกษียณแล้วเนี่ยถ้าพิจารณาช้ามันก็เยียวยาไม่ได้แม้ศาลพิพากษาชนะก็ไม่ได้ก็อันเนี้ยก็มีระบบเรียกว่าการพิจารณาคดีโดยเร่งด่วนนะฮะ
ตอนนี้เลยค่ะ รื้อบ้านรื้ออาคาร ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ก็ ลดขั้นตอนนะอย่างนี้เร็วมากแล้วก็วิธีการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปที่ศาลนะ
เราไม่ต้องเดินทาง
ขอ password เข้าระบบไปเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้จะทำให้คดีเสร็จเร็วขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ทางผู้บริหารอย่างศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยผมก็ให้นโยบายแนวทางว่าควรจะพิจารณาคดีให้เสร็จภายใน1ปี
ค่ะแล้วช่วงนี้มีโควิด ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะโดยหลักนะครับถ้าไม่มีอะไรยุ่งยากเนี่ย
ค่ะ
1ปีคดีควรจะแล้วเสร็จ
คดีก็คือจะเสร็จในศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเรียบร้อยนะคะ
ใช่ถึงเราเหนื่อยเราก็ต้องทำให้เสร็จเพราะประชาชนคู่กรณีเขา
เขาได้รับความเดือดร้อน
รอรับ ทราบผลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะท่าน
แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าการพิจารณาคดีพิพากษาเร็วเนี่ยนะและผลที่ได้
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะได้รู้ว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยที่เขาฟ้องเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงถ้าศาลพิพากษาชนะเขาก็ได้รับการเยียวยา
ค่ะ
แต่ถ้าผู้ฟ้องคดีแพ้ใช่ไหมเอกชนเขาแพ้เขาได้รู้ว่าอ๋อสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายหรือความถูกต้องมันเป็นอย่างนี้นะในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าชนะคดีนะ
ค่ะ
เขาก็ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะแต่ว่า
มันถูกต้องแล้วทำตามถูกต้องกฎหมาย
ถ้าศาลเพิกถอนคำสั่งหรือทำอะไรที่ผิดเนี่ยนะเขาก็ได้นำแนวทางนะไปปรับปรุงในการ
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายการดำเนินกิจการจัดทำบริการสาธารณะได้มีหลักมีเกณฑ์ถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นศาลปกครองเนี่ยโดยภาพรวมนะครับน้องนุช
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ
จะสร้างความสมดุลระหว่างสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ค่ะ
กำหนดให้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยศาลปกครองก็คุ้มครองนะ
ได้กำหนดไว้นะคะกำหนด
เจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำการโดยสุจริต
อืมค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็สร้างบรรทัดฐาน
ค่ะ
ในการปฏิบัติราชการเพราะนั้นไอ้หลักการของศาลปกครองเช่นนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้ ผัดพลวัตไปนะมันไดนามิก
ค่ะ
ทำให้ ระบบบริหารราชการเนี่ยมันก้าวหน้าและก็ชัดเจน
ก้าวหน้า ค่ะค่ะ
มากขึ้นผลที่สุดก็ ตกความสุขจะตกกับประชาชนผู้รับบริการ
ประชาชน ค่ะใช่ค่ะ
ในการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบังคับใช้กฎหมายต่างๆเข้าใจนะครับ
ค่ะค่ะ ก็ได้เข้าใจค่ะ <laughs> ท่านอธิบายเข้าใจชัดเจนค่ะ
เพราะฉะนั้น เชิญนะครับถ้าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ได้รับความเดือดร้อนนะจะมาใช้บริการศาลปกครอง ก็ยินดีครับ
ค่ะ ท่านคะก่อนวันนี้นะคะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับก็คงไม่มีอะไรครับใน สิ่งที่น้องนุชถามก็ หลักสำคัญก็คือว่าขอให้ประชาชนนะโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่4จังหวัดนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านเดือดร้อนเสียหายไม่รับความเป็นธรรมนะครับ นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ยเพื่อให้พิจารณาพิพากษานะครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่าศาลปกครองเพชรบุรีแห่งนี้จะอำนวยความเป็นธรรมให้กับ ทุกท่านนะ โดยเสมอภาคและก็รวดเร็วนะครับถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านฉัตรชัยนิติพัฒน์อธิบดีศาลปกครองเพชรบุรีที่มาให้ความรู้ในวันนี้
ครับยินดีฮะ ครับ
กับสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่เราได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายนะคะหากคุณผู้ฟังต้องการติดตามฟังรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีสามารถติดตามฟังย้อนหลังได้ทางช่องทาง Facebook หรือทั้งช่องทาง YouTube นะคะชื่อสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีค่ะหรือหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 032 709 400 โทรสาร 032 709 444 หรือสายด่วน 1355 ค่ะ ศาลปกครองเพชรบุรีตั้งอยู่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ที่ให้เราได้ออกอากาศในวันนี้นะคะ พบกันใหม่กับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุชอินจำปาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นไม้กล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป